บุคคลผู้ที่เป็นตัวของตัวเองอย่างสุดๆ ให้ความสำคัญกับความอิสระ มีความคิดริเริ่มและไม่ชอบปฏิบัติตามแผนของสังคม ได้ขึ้นชื่อว่านักตรรกะ และบุคคลผู้มีความสามารถโดยธรรมชาติหลายอย่าง กล้าหาญ ชอบการเสี่ยงหรือทำอะไรที่ตื่นเต้น และได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติโดยธรรมชาติ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจหมี อี พี ห้า ครับผม จากที่ผมได้เกริ่นไว้ในคลิปที่แล้ว คือผมจะมาพูดถึง INTP และ ISTP ครับ INTP หรือชื่อเต็มๆคือ Introversion Intuition Thinking Perceiving เป็นบุคลิกที่ได้รับพลังงานด้วยการอยู่ตัวคนเดียว มองเห็นทุกอย่างเป็นนามธรรมมากกว่ารูปธรรม ตัดสินใจโดยใช้ตรรกะและเหตุผล ใช้ชีวิตแบบยืดหยุ่นมากกว่าทำตามแบบแผน โดยนิยามของ INTP คือนักตรรกะหรือนักคิด มีสัดส่วนเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด คนที่มีบุคลิกแบบ INTP นั้น ไม่ชอบทำอะไรที่เหมือนกับคนอื่นๆ ภูมิใจในความช่างคิดและความสร้างสรรค์ของตนเอง รวมถึงมุมมองที่ไม่เหมือนใคร ความเฉลียวฉลาดที่มีมักรู้จักกันในชื่อของนักปรัชญา นักคิด หรือศาสตราจารย์ช่างฝัน นักตรรกะสร้างสรรค์การค้นพบทางวิทยาศาสตร์จำนวนมากตลอดช่วงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา INTP อาศัยอยู่ในโลกของความเป็นไปได้ทางทฤษฎี ใช้ชีวิตอยู่กับข้างในหัวสมองของพวกเขา มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ปัญหาที่ยากๆ และแยกแยะรูปแบบต่างๆออกมา โดยการอธิบายในเชิงเหตุผล ด้วยลักษณะนิสัยที่ต้องการแปลงทฤษฎีให้อยู่ในรูปความเข้าใจในเชิงรูปธรรม ทำให้พวกเขารู้สึกว่าตนเองควรจะเป็นผู้รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาด้วยทฤษฎีและช่วยเหลือสังคม INTP เป็นบุคลิกที่ฉลาดมากๆ ชอบไอเดียใหม่ๆ จะรู้สึกตื่นเต้นสุดๆเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นทฤษฎี พวกเขาชอบที่จะพูดคุยเรื่องแนวคิดกับผู้อื่น อาจจะดูเป็นนักคิดที่เพ้อฝัน เพราะพวกเขาใช้เวลาอย่างมากในหัวสมองครุ่นคิดเกี่ยวกับทฤษฎี พวกเขาชื่นชอบในเรื่องทฤษฎีอย่างมาก และจะใช้พลังงานและเวลาทั้งหมดในการค้นหาทางออกของปัญหาใดๆ ที่พวกเขารู้สึกอยากจะแก้มันให้ได้ INTP ไม่ชอบการนำหรือควบคุมผู้อื่น พวกเขาค่อนข้างเป็นคนยืดหยุ่นและอดทนในแทบทุกสถานการณ์ เว้นแต่ในความเชื่อที่พวกเขายึดถือจะถูกก้าวก่ายหรือท้าทาย INTP เป็นคนที่ค่อนข้างขี้อายเมื่อถึงเวลาที่ต้องพบเจอคนใหม่ๆ ในทางกลับกันจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง ถ้าได้อยู่กับคนรอบๆตัวที่พวกเขารู้จักดี หรือไม่ก็เป็นตอนที่พวกเขาต้องพูดคุยเกี่ยวกับทฤษฎีที่พวกเขาเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ INTP มักจะถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึก แต่ว่าพวกเขานั้นแค่ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง หรือความรู้สึกส่วนตัว เวลาจะแก้ปัญหาหรือสรุปปัญหา พวกเขามักไม่ค่อยเอาอารมณ์และความรู้สึกในการตัดสินใจ จึงไม่ค่อยเก่งในการสนับสนุนความต้องการทางอารมณ์ของผู้อื่น โดยด้าน Feeling ของ INTP นั้นเป็นด้านที่ถูกพัฒนาน้อยที่สุดของพวกเขา อาจพบความยากลำบากในการให้ความอบอุ่นและการสนับสนุนจาก INTP บางครั้งคำพูดคำจาของพวกเขาอาจจะดูถากถางผู้อื่นมากเกินไป แต่อย่างไรก็ดี มันทำให้พวกเขานั้นเป็นคนที่จริงใจมาก โดยข้อดีของคนบุคลิกภาพแบบ INTP นั้นคือเป็นคนง่ายๆ สบายๆ เก่งในการจัดการกับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ได้รับ ไม่ค่อยเรื่องมาก ไม่ค่อยร้องขออะไรจากผู้อื่น พึ่งพาตัวเองสูง กระตือรือร้นต่อสิ่งที่ตัวเองสนใจมาก อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์สูง พวกเขาเป็นนักคิดนอกกรอบอย่างแท้จริง เก่งในการแก้ปัญหาและมีความคิดริเริ่ม เป็นนักคิดโดยธรรมชาติ มีความเป็นเหตุเป็นผลสูง และใช้ตรรกะการวิเคราะห์เยอะมาก แต่ข้อเสียของ INTP นั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการบริหารการเงิน อาจระเบิดตัวเองออกมาด้วยความโมโหและฉุนเฉียวในบางสถานการณ์ ไม่เก่งในการแสดงออกและสื่อสารเรื่องของความรู้สึก ไม่เก่งในการรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่น ดูเป็นคนเย็นชาในบางที ไม่ไว้ใจคนหรือขี้สงสัยในคนรอบตัว อาจเป็นคนเข้าถึงได้ยาก อาจพบความยากลำบากในการปฏิบัติตามกฎระเบียบ บุคคลที่มีบุคลิกภาพแบบ INTP ที่มีชื่อเสียง เช่น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ บิล เกตส์ คริสเตน สจ๊วต ชาร์ล ดาร์วิน อับราฮัม ลินคอล์น ส่วนตัวละครในภาพยนตร์หรือซีรีส์ เช่น บรูซ แบนเนอร์ จาก The Hulk นีโอ จาก The Matrix ศาสตราจารย์สเนปจาก แฮร์รี่ พอตเตอร์ เชอร์ล็อก โฮมส์ จาก เชอร์ล็อก โฮมส์ แอล จาก Death Note ISTP หรือชื่อเต็มๆคือ Intuition Sensing Thinking Perceiving เป็นบุคลิกที่ได้รับพลังงานด้วยการอยู่ตัวคนเดียว มองเห็นสิ่งต่างๆเป็นรูปธรรมมากกว่านามธรรม ตัดสินใจโดยใช้ตรรกะและเหตุผล ยืดหยุ่นมากกว่าการที่จะต้องทำตามแบบแผน โดยคำนิยามของ ISTP คือช่างเครื่องหรือผู้เชี่ยวชาญ มีสัดส่วนเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด โดยบุคลิกประเภท ISTP ชอบสำรวจด้วยตัวเอง สัมผัสและพิจารณาโลกรอบตัวด้วยเหตุผลอย่างใจเย็น และความสงสัยใคร่รู้ เป็นนักลงมือปฏิบัติโดยธรรมชาติ เปลี่ยนงานโครงการหนึ่งไปยังอีกโครงการหนึ่ง สร้างสรรค์สิ่งที่มีประโยชน์และมากเกินจำเป็น เพียงเพื่อความสนุก และเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมได้ดี พวกเขามีความทะเยอทะยานอย่างมากที่จะเข้าใจสิ่งต่างๆ ว่าทำไมมันถึงใช้การได้หรือทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้ พวกเขาเก่งในด้านการวิเคราะห์เชิงเหตุผล โดยจะใช้สิ่งที่เป็นรูปธรรมหรือที่สามารถนำไปใช้ปฏิบัติได้จริง โดยพวกเขาไม่ชอบแนวทางในการนำเอาทฤษฎีหรือแนวคิดที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริง ISTP มีจิตใจที่กล้าหาญ ชอบเสี่ยงหรือทำอะไรที่ตื่นเต้น โดยเฉพาะกีฬาประเภทเสี่ยงอันตราย เช่น จักรยานยนต์ การกระโดดร่ม คนที่มีบุคลิกแบบ ISTP นั้นจะมีความจงรักภักดี ให้ความสำคัญกับความยุติธรรม และมีความเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนควรที่จะถูกปฏิบัติด้วยความเท่าเทียมกัน ISTP ชอบและต้องการใช้เวลาอยู่ตัวคนเดียว เพราะว่าเวลาที่เขาอยู่คนเดียวนั้น เขาสามารถแยกสิ่งต่างๆให้ชัดเจน หรือแก้ปัญหาได้สำเร็จ พวกเขาดึงข้อมูลข้อเท็จจริงจากโลกภายนอกรอบๆตัว และใช้มันเข้ามาช่วยในการตัดสินใจ พวกเขามักทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เฉพาะตอนที่กำลังอยู่คนเดียวเท่านั้น พวกเขาหลีกเลี่ยงการตัดสินใจโดยใช้ค่านิยมส่วนตัว พวกเขาตัดสินใจโดยอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริง เมื่อตกอยู่ในสภาวะเครียด ISTP อาจจะระเบิดความโกรธออกมาอย่างไม่ทันคิด จะเข้าสู่ภาวะการตัดสินตัวเองอย่างหนัก จะโทษตัวเองในการไร้ความสามารถ จากนั้นก็จะทำงานต่อในอารมณ์ที่สิ้นหวังและน่ากลัว โดยข้อดีของ ISTP คือ เป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น จัดการกับคำวิพากษ์วิจารณ์ได้ดี มองโลกในแง่ดี มีความเป็นเหตุเป็นผลสูง เป็นนักลงมือปฏิบัติ มีความยืดหยุ่นสูง ส่วนข้อเสียคือ ไม่เก่งในการวางแผนระยะยาว ไม่เก่งในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และความรู้สึก อาจเป็นคนที่เย็นชา ต้องการพื้นที่ส่วนตัวสูง อาจไม่เปิดเผยสิ่งที่อยู่ในใจ รู้สึกเบื่อได้ง่าย ไม่ชอบผูกมัด และเป็นคนที่ชอบเสี่ยง อาจไม่คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาในอนาคต บุคคลที่มีบุคลิกแบบ ISTP ที่มีชื่อเสียง เช่น แบร์ กริลส์ ไมเคิล จอร์แดน ทอม ครูซ บรูซ ลี วลาดิเมียร์ ปูติน ส่วนตัวละครในภาพยนตร์หรือซีรีส์ เช่น อาร์ยา สตาร์ค จาก Game of Thrones โลแกน จาก The Wolverine ฮอคอาย จาก The Avengers อินเดียนา โจนส์ จาก Indiana Jones Series โอลิเวอร์ ควีน จาก Arrow INTP และ ISTP นั้นมีฟังก์ชันที่คล้ายกัน โดยมีฟังก์ชันตัวแรกที่เหมือนกันคือ Introverted Thinking หรือฟังก์ชัน Ti โดยจะใช้ชีวิตสนใจอยู่กับโลกภายใน ได้แก่สิ่งที่อยู่ในจิตใจและหัวสมองของพวกเขา โดยจะจัดการสิ่งต่างๆเหล่านี้โดยใช้ความมีเหตุผลและความสมเหตุสมผลเป็นหลัก แต่อย่างไรก็ดี สองไทป์นี้มีความแตกต่างกันมาก คือ INTP มักจะเป็นบุคลิกที่อาศัยอยู่ในโลกความเป็นไปได้ทางทฤษฎี มักจะใช้ความคิดทำงานอยู่เสมอ และมีจินตนาการที่สูงมาก ส่วน ISTP จะเน้นไปที่การลงมือปฏิบัติได้จริง มากกว่าการที่สนใจในทฤษฎีเหมือน INTP แต่ไม่ว่าจะเป็นไทป์ไหน ทุกคนก็มีเอกลักษณ์และลักษณะเด่นเป็นของตัวเองทั้งนั้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ไทป์ INTP และ ISTP โดยครั้งต่อไปผมจะมาพูดถึง ไทป์ที่เพื่อนๆ request เข้ามาคือ อี เอ็น เอฟ เจ ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย